สิทธิ์ชอยชื่อนี่
เจมส์วัฒนาหรือว่าวัฒนาผู้อบอ้อมนั่นเองนะครับอดีตนักสนุกเกอร์มือห้าของโลกโชว์ skill ครับในการแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์ภาคใต้สนามที่สามที่เทียนแก้ว
อ่า ค่ะ
Snooker Academy อีกทั้งเป็นรายการแข่งขันที่ชายเฟ้นห้านักสนุกเกอร์ระดับเยาวชนเข้าแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติในปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่สุราษฎร์ธานีจะเป็นเจ้าภาพอีกสี่ปีอืม
ใช่ค่ะที่เทียนแก้วสนุกเกอร์อะคาเดมี่ค่ะตั้งอยู่ที่ถนนลูกเสืออำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะได้รับเกียรติจากนายประเวศไทยประยูรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเดินทางมาเป็นประธานเปิดการแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์ภาคใต้สนามที่สามค่ะพร้อมด้วยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์พเดชนวลนูนายกสมาคมกีฬาสุราษฎร์ธานีและการนายรุงนางรุงเพชรรอดแก้วค่ะผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีทีนี้ค่ะทางสมาคมส่งเสริมกีฬาแห่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเขาได้ร่วมมือกันกับเทียนเกียร์สนุกเกอร์อะคาเดมี่ค่ะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานแข่งขันในครั้งนี้ก็มีนักสนุกเกอร์เข้าร่วมทำการแข่งขันนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบคนจัดขึ้นในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีเยาวชนในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยเข้าร่วมทำการแข่งขันเพื่อที่จะเฟ้นหากีฬาเยาวชนที่ว่าจะเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติในปีหกเก้าอีกด้วยค่ะ
อืม ครับการจัดการแข่งขันสนุกเกอร์ชิงแชมป์ภาคใต้สนามที่สามในครั้งนี้ทางฝ่ายผู้จัดการแข่งขันได้เชิญต๋องสิทธิ์ชอยเจมส์วัฒนาหรือว่าวัฒนาผู้อบอ้อมอดีตนักสนุกเกอร์มืออันดับห้าของโลกมาโชว์ skill นะครับแทงสนุกเกอร์ให้กับผู้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับซึ่ง ต๋องนี่ก็ห้าสิบว่าแล้วปีนี้นะครับอายุแล้วก็มีโอกาสแทงกับโอภาสสุวรรณรัตน์หรือว่าตี
อื ม
พี ที เอส นะครับเพื่อให้นักกีฬา
ค่ะ
ระดับโลกเป็นต้นแบบให้กับเยาวชนและประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานียกระดับมาตรฐานทักษะทางการกีฬาสนุกเกอร์ให้สูงขึ้นในอนาคตตองนี้ถือว่าเป็นนักสนุกเกอร์ที่จุดประกายให้สนุกเกอร์ fever เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับอดีตเคยขึ้นไปถึงมือสามของโลกในช่วงปีเก้าสอง
อืม
ปีเก้าสี่เก้าห้าเนี่ยโอ้โห
ดูแลตัวเองดีหน้าตาไม่เปลี่ยนไปเลยนะเคยเห็นมันเปลือกอยู่พันนันเลย
ครับ อืม